สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง และเพื่อนๆทุกท่านครับ วันนี้มารีวิวเวฟร้อยท้ายมนตัวทนตัวประหยัด นะครับ เป็นเวฟร้อยปีพ.ศ. 2546 นะครับ เดี๋ยวเรามาชมรอบๆคันกันก่อนนะครับ รถสภาพตามรูปเลยนะครับ รถเอกสารครบเล่มโอนนะครับ ป้ายทะเบียนสวยนะครับเป็นรถอุบลบ้านเรานี่แหละครับ ล้อแม็กหน้าหลังนะครับ ดัมเบรกหลังดิสเบรกหน้า เอกสารเล่มชุดโอนครบภาษี 2568 นะครับ รถบ้านๆสวยๆเดิมๆดีๆนะครับ เอามาลงรายละเอียดกันนะครับ เครื่องแห้งๆนะครับ เบาะก็ล็อกได้นะครับ ครับ ล็อกได้นะครับ เข็มไม้ไม่หัก เข็มน้ำมันไม่หักนะครับ โช้คน้ำมันก็ใช้งานได้นะครับ ไฟต่ำไฟสูงครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ เรียบร้อยท้ายมนตัวทนตัวประหยัดนะครับ รถแบตไม่มีนะครับ ไม่ลื่นไม่หอนไม่ควัน นะครับ เป็นสภาพดีสีสวยเนื้อดีพิมพ์นิยมนะครับ ตัวทนตัวประหยัดพี่น้องสนใจก็ ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้ที่เบอร์ 0612812594 นะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ ใครหาล้อแม็กไว้ใช้งานนะครับไว้ใส่พ่วง ไว้ติดพ่วงก็ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับไฟต่ำไฟสูงได้นะครับ ตัวนี้ยังปิดไฟได้อยู่ครับ ไฟเลี้ยวนะครับ เนื่องจากว่าเขาไม่มีแบตนะครับ ต้องได้เร่งเครื่องเอา ก็ประมาณนี้นะครับ ภาษี68นะครับเอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ รถสวยเครื่องดีเงียบๆนิ่มๆนะครับใช้งานยาวๆเลยนะครับเวฟร้อยท้ายมนตัวทนตัวประหยัด นะครับเครื่องเดิมๆกรองเดิมคาบูเดิม มีข้อดีหลายอย่างนะครับ ข้อดีที่หนึ่ง ก็เป็นล้อแม็กนะครับ ใครหาใช้งานหนักๆใช้งานยาวๆเลยนะครับข้อดีที่สองภาษี68นะครับ คือปกติถ้าเราไปจดใหม่นะครับก็บางทีก็หมด 2-3 พันนะครับแต่นี่ก็คือภาษี68เลยนะครับพี่น้อง สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ข้อดีที่3ก็คือเขาประหยัดน้ำมันมากนะครับ พี่น้องสนใจก็ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับชุดสีก็มีแตกหักน้อยนะครับ ก็ พอไปวัดไปวาได้อยู่ครับรถก็สวยก็งามอยู่นะครับ เครื่องก็เงียบๆอยู่นะครับ รถคันนี้ราคา 13,900 นะครับพี่น้อง เวฟร้อยท้ายมนตัวทนตัวประหยัดคันนี้ ราคา 13,900 นะครับ พี่น้องสนใจ สอบถาม ต่อรอง <coughs> ได้ที่เบอร์ 061-281-2594 ใกล้ไกลส่งได้ทั่วไทย มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ แล้วก็มีบริการซื้อขายแลกเทิร์นนะครับ พี่น้องมีรถเก่าจะแลกรถใหม่มีรถเก่าจะเอามาแลกเอามาเทิร์น ก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับ แถว กรุงเทพภาคใต้ภาคเหนือ หรือว่าภาคกลางนั่นแหละครับ ก็มีรถตู้ทึบไปส่ง ถึงหน้าบ้านบริการถึงหน้าเรือนนะครับก็มีโปรโมชั่นเดียวกันนะครับคือโปรโมชั่น ขายแลกเทิร์นนะครับ ส่วนอีสานบ้านเฮานะครับกระบาดผู้น้อยไปส่งเองนะครับ บ้านเล็กเมืองใหญ่ถิ่นหลุงเรื่องเมืองกันดารบ้านลึกลับนะครับพี่ <laughs> กระบาดก็ไปเมื่อนะครับพี่น้อง มีรถเก่ารถห่างรถพังรถเพ่ รถซ่อมบ่ขึ้นรถใส่งานมาโดนปีเบื่อหน่ายเซ็งซ่อมอีกซ่อมแล้วซ่อมแล้วซ่อมอีก ซ่อมอีกซ่อมแล้วซ่อมบ่แล้วจักเทื่อนะครับ ก็เอามาแลกมาเปลี่ยนมาแลกมาเทิร์นนะครับติดต่อสอบถามมา แถวพี่น้องอีสานบ้านเฮาบ่ต้องให้มัดจำครับ เพียงแต่พี่น้องโทรมาแจ้งเจตจำนงแจ้งเจตนานะครับบ่ต้องมัดจองบ่ต้องมัดจำมีมัดใจกันแค่นี้ก็พอนะครับโทรมานะครับพี่น้อง เพียงแต่พี่น้องโทรมาช่างปัญญาก็สิจัดให้เลยนะครับพร้อมที่จะไปส่งให้พี่น้องนะครับ ใกล้ใกล้ไกลก็ไปได้หมดนะครับว่าแต่พี่น้องใจสั่งมานะครับช่างปัญญาก็สิ ฝ่าวไปส่งนะครับ จังใดก็ พินิจพิจารณาเด้อครับเด้อแลกหมดสุรุ่นนะครับบ่ว่าสิเป็นออโต้สายพานนะครับรถโซ่ รถ2ที่4ที่รถยุค90รถใหม่รถเก่านะครับ บางที่ พี่น้อง มีมาแล้วซื้อมาแล้วมันบ่ถูกสเปคมันบ่ตรงกับใจเฮาจังซี่นะครับ อย่าไปอยู่นานนะครับสมบัติผัดกันส้มครับเอามาแลกมาเปลี่ยน <laughs> เอามาเปลี่ยนไปใส่งานครับหารถไปใส่งาน รถคันถ้ามันใส่งานได้นี่มันซอยแห้งเฮาได้หลายเด้ครับมันซอยแห้งเฮามันเป็นขุมกำลังมันเป็นขุมกำลังเฮ็ดให้เฮาหาทรัพย์ได้ง่ายได้คล่องหรือว่าซอยงานเฮ็ดให้เฮาเบาใจเบางานได้หลายนะครับ ก็อย่าสิไปแพงมันไว้นะครับรถเฮาซื้อมาใส่ สมบัติก็เอามาแลกมาเปลี่ยนกันได้นะครับพี่น้อง ติดต่อมาครับมาเอาเรียบร้อยไทยม่นตัวทนตัวประหยัดไปไว้ถ้าใส่ นะครับ พี่น้องอีสานบ้านเฮาบ่ต้องให้มัดจำนะครับ โทรมาคุยได้ที่เบอร์ 061 281 2594 นะครับ รถคันนี้เป็นรถเวฟร้อยท้ายมนตัวทนตัวประหยัดปีพ.ศ. 2546 เอกสารเล่มชุดโอนครบเครื่องดีภาษี68ใส่งานยาวๆนะครับ พี่น้องสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ต่อรองได้คุยได้ที่เบอร์ 061 281 2594 นะครับ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรารมย์นะครับ จังใดก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับ พี่น้องไกลๆทั้งหลายก็เลยนะครับ มาอัปเดตนิดนึงมานี่พี่น้อง <laughs> คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ผมมารีวิว รถยามาฮ่าฟินนะครับ เป็นรถสวยรถงามรถดีรถเดิมสตาร์ทมือสตาร์ทเท้าเครื่องดีภาษีเต็มเล่มโอนนะครับ กะยังอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ยังว่างก็ยังรอผู้โชคดีอยู่นะครับ รถเดิมๆเครื่องแห้งๆนะครับ ราคา คันนี้นะครับราคา 18,900 นะครับ พี่น้องสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ มีบริการเดียวกันคือกันนะครับ ขายแลกเทิร์นคือกันนะครับ แล้วก็อีกคันนะครับ ก่อนหน้านั้นก็เป็น เวฟ125นะครับ เอกสารเหลี่ยมชุดโอนครบเครื่องดีภาษีบ่ขาดเกินนะครับ เมื่อนั้น <laughs> ผมบอกราคาผิดนะครับ พี่น้อง ก็ขออภัยเด้อครับเด้อเฒ่ามาแล้ว เนี่ยเหี่ยวหนังย่านหูตาเสียบ่คือยังหน่อยครับเป็นหลงๆลืมๆจังซี่ล่ะครับ ว่าสิเว้าอันนึงมันก็ว่าไปอันนึงนะครับลิ้นมันบ่สามัคคีกันนะครับขออภัยหลายๆนะครับ ผมแต่ว่าเรียบร้อย25คันนั้น ก็ติดจองแล้วนะครับ ผม คันที่ยั่ง นะครับ คันที่ยั่งก็เป็น รถอันนั้นนะครับ เป็นรถเวียบร้อยนะครับเวียบร้อยท้ายแหลมก็ยั่งอยู่นะครับ เวียบร้อยท้ายแหลม หรือว่าเวียบร้อยยูบอกปีพ.ศ. 2549 เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับรถสภาพดีสีสวย เครื่องดีภาษีเต็มเล่มโอนนะครับ คันนั้นก็ยั่งอยู่นะครับ พี่น้องสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับเรียบร้อยท้ายแหลมคันสีดำนะครับ คันนั้นก็ยังอยู่นะครับ ตอนนี้รถยังอยู่หลายคันอยู่นะครับคันที่ผมกล่าวมานี่ก็ยังนะครับ แล้วก็เวฟ125ไอ ไฟเลี้ยวบังลมนะครับคันนั้นก็ยังอยู่นะครับคันสีแดงๆล้อทองนะครับ คันนั้นก็ยังรอผู้โชคดีอยู่นะครับ แล้วก็ คันที่หน้านะครับ แม็กสมราคา 5,900 คันนั้นก็ยังอยู่คือกันนะครับ แล้วก็ทักซิโดนะครับภาษี68เอกสารเล่มชุดโอนครบก็ยังอยู่คือกันนะครับ แล้วก็ใน 125 คาดเท้านะครับ คันนี้ก็ยังอยู่คือกันนะครับ พี่น้องมักคันใด สนใจคันใดก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ไกลๆส่งได้ทั่วไทย มีบริการซื้อขายแลกเทิร์นนะครับ จะแลกจะเทิร์นจะแลกจะเปลี่ยนก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้ที่เบอร์ 0612812594 นะครับ บริการส่งได้ทั่วไทยนะครับพี่น้อง แล้วก็มื้อถัดไปนะครับสำหรับผู้ใดรออโต้นะครับ น่าสิมีออโต้ราคาเบาๆเข้ามานะครับ ภาษีเต็มนะครับรถบ้านเฮานี่แหละครับรถสวยๆเดิมๆดีๆนะครับสำหรับผู้ใดรอออโต้ราคาออเมติกนะครับออโตเมติกนะครับพี่น้องก็คือสิฮู้จักกันอยู่นะครับ ก็สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ตอนนี้รถยังหลายคันนะครับบ้านใกล้เลียงเคียงจะเข้ามาลองมาชมมาเลือกซื้อกะ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับรถอยู่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรารมย์นะครับเข้ามาได้นะครับ 2-3 มื้อนี่บ่ได้ไปไสดอกครับพี่น้องติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับ สำหรับพี่น้องผู้เข้ามาเบิ่งคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามให้เป็นกำลังใจเด้อครับมื้อนี้มีพี่น้องเพิ่นเข้ามาแล้วเพิ่นเข้าไปเบิ่งคลิปบ่ได้นะครับ เบิ่งคลิปบ่ได้ผมก็เลยให้เพิ่น เข้าไปกดตรงรูปกลมๆผม แล้วมันก็จะขึ้นมาอีกหน้าหนึ่งแล้วมันก็จะมีคำว่าวิดีโอนะครับพี่น้องก็กดตรงวิดีโอนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นวิดีโอลายสายมานะครับพี่น้องก็เลือกเบิ่งนะครับมาคันไหนสนใจคันใดก็เข้าไป เม่นใต้คอมเมนต์นั่นแหละครับแล้วผมก็สิรีบมาตอบนะครับพี่น้องหรือพี่น้องเบิ่งชมอยู่ทางไหนเนี่ยก็พิมพ์มาบอกมาแจ้งมาส่งข่าวก็ได้นะครับพี่น้องมาเว้าเล่นเว้าหัวนำกันแน่นะครับ นี่คือจังช่างปัญญาเล่นเห็นน้อยอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะพี่น้องอยู่ทางไหนกันแน่ก็ <laughs> เม่นมาให้เบิ่งให้ฮู้เนี่ยครับว่าอยู่ทางไหนหรือว่าสนใจคันใดก็เว้าเล่นเว้าหัวได้นะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้สิได้ขออำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับเวฟลอยถ่ายมุ่นตัวทนตัวประหยัดเครื่องดีภาษี68คันนี้นะครับราคา 13,900 นะครับพี่น้องผู้ใดจะแลกจะเทิร์นผู้ใดจะต่อรองก็ โทรมาได้ที่เบอร์061ก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังมา โดยตลอดนะครับและทุกๆคอมเมนต์ทุกๆเสียงทุกๆสายและก็ทุกๆกำลังใจทุกๆรูปหัวใจนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับอยู่ดีมีแห้งกินข้าวแซ่บนอนหลับพี่น้อง สวัสดีครับ